สวัสดีค่ะ Welcome to Kruprangcafe Podcast นะคะ วันนี้เปิดด้วยนั่งคาเฟ่แล้วก็อัดเสียงมานะคะ ปกติเราจะแบบว่ามานั่งชงกาแฟตรงนี้ใช่ไหม เนื่องจากว่าวันนี้ เราไปคาเฟ่มาแล้วประมาณ2ที่ เพราะฉะนั้นถ้าชงกาแฟอีกตอนนี้ก็คือน่าจะไม่ต้องหลับต้องนอนกันละ วันนี้อยากชวนคุยเรื่องนี้ค่ะ คือหลังๆอ่ะพอเราสอนนักแสดง นักเรียนโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ย เหมือนมันจะมี topic หนึ่งก็คือ ความไม่เชื่อใจในเพื่อน จะอธิบายยังไงดีนะ อธิบายเหมือนแบบ เหมือนเวลามีปัญหาแล้วก็ไม่รู้ที่จะปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ย เก็ตปะ เพราะฉะนั้นเราเองอะ ตัวเราเองเวลามีปัญหาแน่นอนมันก็ จะแบบแบ่งเนาะว่าปัญหานี้ปรึกษาคนนี้ปัญหานี้ปรึกษาคนนี้ แต่ทีเนี้ยเราค้นพบว่าหลังๆอ่ะผู้คนพยายามมักจะ เข้มแข็งมากๆจน protect ตัวเองมากๆแล้วกลายเป็นว่า เหงาเศร้าอยู่คนเดียว เหมือนไม่มีใครคอย support อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็น จากที่เราคุยกับลูกศิษย์เนาะ ทีนี้เราก็เลยอยาก แชร์เรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟัง คือ เรากับเพื่อนเรามีเพื่อนเราบางคน เราอยากลองให้ทุกคนลองเอาไปทำตามก็ได้นะเรารู้สึกว่าในชีวิตคนคนหนึ่งอะเมื่อคุณผ่านวัยรุ่นมาแล้วอะ เดี๋ยวมันก็จะคัดกรองเพื่อน ที่เหลือเองซึ่งเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเหมือน เดี๋ยวตอนมหาลัยก็สนิทกับคนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวตอนโตขึ้นก็จะสนิทกับคนนี้จนวันหนึ่งอะ ถ้าคุณ โชคดีหรือเปิดใจมากพอเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเรียกมันว่าอะไรอะแต่เราเชื่อว่าถ้าสมมติเรา เปิดใจให้คนอื่นก่อน ในขณะเดียวกันคนอื่นก็น่าจะเปิดใจให้เราอันนี้ละไว้ก่อนนะจะมีเด็กบางคนชอบบอกว่า หนูว่าเปิดใจให้เพื่อนตลอดเลยแต่หนูก็แบบอกหักจากเพื่อนตลอดเลย เรื่องประเด็นเนี้ยขอละไว้ก่อนขอยกไว้ก่อนขอเดี๋ยวค่อยหยิบมาคุยในโอกาสหน้าๆ แต่ตอนเนี้ยเราอยากแชร์ว่าเรามีเพื่อนอยู่ คนหนึ่งซึ่ง ความเก๋ของเพื่อนในวัยเนี้ยมันคือมันโตมากแล้วอะ และแน่นอนนะตัวเราเองและตัวเพื่อนเราเองอะ ก็จะ ไม่มีใครอยากอ่อนแอต่อหน้าคนอื่นหรอกอันเนี้ยสารภาพกันตรงๆ ไม่มีใครอยากดูไม่เก่งไม่มีใครอยากดูไม่ฉลาดไม่มีใครอยากดูโง่ต่อหน้าคนอื่นหรอก หรือแม้กระทั่งไม่มีใครอยากเปราะบางต่อหน้าคนอื่นซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแฟกต์ ซึ่งอันเนี้ยมันเลยทำให้หลังๆอ่ะพอคน เริ่ม protect ส่วนนี้ของตัวเองมากขึ้นใช่ปะ ก็จะไม่กล้าที่จะเปิดเผย ความจริงหรือความรู้สึกที่แท้จริงให้คนอื่นเห็น เพราะไม่งั้นมันจะเดี๋ยวดูโง่ดูอ่อนแอดูเปราะบาง ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่าก็จะเหมือนล็อกตัวเองอยู่ในประตูที่อยู่คนเดียวเหงาเหงา แล้วก็ pretend กับโลกว่าฉันโอเคฉันไหว ทีนี้ สิ่งที่เราทำกับเพื่อนเราก็คือเนื่องจากเราเป็นคนฉลาดกันทั้งคู่ เพื่อนเรารู้จักคำว่า active listening ทุกคนเข้าใจคำว่า active listening ไหม active listening คือการฟังโดยที่ไม่ตัดสิน ฟังโดยที่ยังไม่ต้องให้ สำหรับเรานะ ฟังโดยที่ไม่ต้องไปให้คำปรึกษาอะไรใดๆ ฟังความรู้สึกที่แท้จริงของเขาก่อน ฟังให้เห็นถึง ปัญหาที่แท้จริงของเขาก่อน แล้วเหมือนถามคำถามเพื่อ อันนี้เป็นวิธีที่เราใช้นะ ถามคำถามเพื่อ reflect ให้เขาได้ reflect ความคิดของเขาเอง โดยที่เรายังไม่ต้องไปชี้แนะแนวทาง ทวนใหม่ เป็นการฟังเพื่อให้ได้ยินถึงความรู้สึก โดยที่เราจะยังไม่เข้าไปแตะถึงแบบการให้คำปรึกษาใดๆ ให้เขาได้พูดทุกสิ่ง เพื่อให้เขาได้ เหมือนเห็นภาพ กว้างของสิ่งที่ตัวเองยืนอยู่อย่างชัดขึ้น แล้วเผลอๆอาจจะนำไปถึงวิธีการแก้ปัญหาที่เขา pop up ขึ้นเอง แล้ว พอเราต่างคนต่างรู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ใช่ไหมคะ เราก็ เวลาที่เพื่อนจะปรึกษาเราเราใช้สิ่งนี้เว้ย ทุกคนเอาไปลองใช้ดูก็ได้นะคะ อันแรกเราก็จะให้เหมือนเลือกโหมด โหมด 1 passive listening คำว่า passive listening คือเนื่องจากเพื่อนเราจะรู้ดีว่าเราอ่ะงานเยอะงานยุ่ง แล้วคือต่อให้เขาพิมพ์อะไรมาด้วยปกติของเราแล้วอ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ คือเราจะอ่านไม่เกิน 7 บรรทัดจริงๆ เราจะมีความแบบ ขอเนื้อเนื้อเพราะว่าต้องอ่านเยอะต่อวัน ต้องมีแบบอ่านไลน์เยอะต่อวัน passive listening คือคุณจะได้แค่การกดสติกเกอร์ การแบบอ่าอ๋ออืมอ่า อย่างเงี้ยสำหรับเราเราเรียกว่า passive listening กด 2 คือ active listening คือฟัง อย่างที่บอกไปฟังเพื่อให้ได้ยินถึงความรู้สึกของอีกคนนึงจริงๆ โดยที่เราจะไม่ judge กัน โดยที่เราจะไม่ตัดสินกัน หลังจากนั้นในบางกรณีก็จะนำไปสู่การที่ทำให้เขาเห็นภาพกว้างของปัญหาของเขาด้วยคำถามต่างๆ ที่เป็นคำถามปลายเปิดที่ให้เขาได้ reflect ตัวเอง ได้ทำความเข้าใจกับตัวเอง แล้วอันที่ 3 อันเนี้ยคือฟังแบบ โหมดให้คำปรึกษา ก็คือโหมดให้คำปรึกษาคือ ถ้าคุณ คิดปัญหาคิดทางแก้ของตัวเองไม่ออกจริงๆหรือเราพอจะมีสติปัญญาจากมุมของคนนอกเราก็จะสามารถแบบ ช่วยบอกได้ว่าทางนี้ไหมเอ๊ะหรือทางนี้ดีเธอหรือว่ามันจะเป็นทางนี้อะไรแบบนี้แต่ ที่ผ่านมาคุณเคยไหมที่ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น เวลาเพื่อนเราทะเลาะกับแฟน แล้วผู้หญิงด้วยกันเนาะก็จะแบบว่าเนี่ยก็ต้องทำอย่างนั้นสิแฟนเธออย่างงู้นแฟนเธออย่างนี้จ๊ะจ๊ะอะไรอย่างงี้ใช่ปะ หาทางแก้เลยโดยที่ความจริงแล้วอ่ะเมื่อเราย้อนย้อนย้อนมองกลับมาสิ่งที่เพื่อนเอามาปรึกษาต่างๆนานาจริงๆเขาแค่ต้องการคนรับฟัง คือเราเชื่อว่าจริงๆเราจะมีสติปัญญาในการที่หาทางแก้ด้วยตัวเองได้ส่วนหนึ่งอยู่แล้ว แต่ที่การที่เรามาเล่าปัญหาให้คนอื่นฟังเนี่ยเพราะแค่ต้องการคนฟังเพราะฉะนั้นเราก็จะบอกเพื่อนก่อนเว้ย ว่าอันนี้ต้องการฟังใช่ไหมได้ฉันจะฟังแกให้เต็มที่เลยอยากได้โหมดแบบเมาท์มอยใช่ไหมได้มา อย่างเงี้ย และถ้าเขาถึงจุดที่เขารู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ย เขาคิดเองไม่ออกแล้วล่ะต้องการคำปรึกษาจริงๆถึงจะเปิดโหมดให้คำปรึกษาอันนี้เราก็เหมือนกันนะคือในบางกรณีอ่ะพอเราอยู่กับความเข้มแข็งมันเรื่อยๆถูกไหม แล้วเราก็ไม่กล้าที่จะแบบอ่อนแออ่ะ มันเวลาเราไปปรึกษาใครอ่ะต่อให้เราแค่ต้องการการรับฟังอ่ะแต่สุดท้ายแล้วพอเราได้รับคำปรึกษามาทันทีอ่ะบางทีตัวเราเองก็รู้สึกว่าอุ๊ยเราไม่เก่งเลยอุ๊ยเราดูไม่เท่เลยอุ๊ยเรานู่นเรานี่เรานั่น สำหรับเรากับเพื่อนอ่ะมันเลยแฟร์มากอ่ะแฟร์ตรงๆเลยว่าจะเปิดโหมดไหนจ้าโหมด1 passive listening เธอจะได้แค่สติกเกอร์อ๋ออ่าอืมอ่าจากเราโหมด2 active listening ก็จะเป็นโหมดที่เราต้อง ดูแลเพื่อนให้มากขึ้นหน่อยใส่ใจฟังเพื่อนจริงๆโหมด3คือโหมดให้คำปรึกษา เพราะฉะนั้น มันก็เคลียร์คือต้องเข้าใจนะคือในมุมผู้หญิงด้วยกันนะผู้หญิงจะเป็นเพศที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนถูกไหมคะบางทีเราอยากได้อีกอย่างแต่เราก็จะไม่บอกเราก็จะบอกอีกอย่างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันทำให้ ถ้าคุณมีเพื่อนสนิทจริงๆคุณก็บอกไปเลยว่าโหมด1นะจ๊ะฉันแค่ต้องการที่ระบาย แล้วแกแค่กดสติกเกอร์มาก็พออะไรอย่างเงี้ยโหมด2นะจ๊ะ โหมด3นะจ๊ะอันนี้ มันติดว่ะมันติดว่ะมันต้องการแบบคนมุมนอกช่วยคิดว่ะ เผื่อ จะมีประโยชน์นะคะในการแชร์วันนี้ลองไปดูถ้าคุณวันหนึ่งคุณมีเพื่อนที่ เข้าใจคุณจริงๆถ้าวันหนึ่งคุณมีเพื่อนที่ โอเพนต่อกันและกันจริงๆแล้วกล้าที่จะ อ่อนแอบ้างเปราะบางบ้างกล้าที่จะจริงกับเพื่อนกลุ่มนั้นจริงๆลองดูว่า ทำให้มันเคลียร์ไปเลยว่าณเวลานี้คุณต้องการเพื่อนโหมดไหน หรือถ้าใครที่ยังไม่มีคนคนนั้น วันนี้มันอาจจะแค่ยังไม่มีแต่ในอนาคตมันไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เจอเลยคนที่ คนที่พร้อมจะรับฟังคุณจริงๆ ถ้าสมมุติคุณส่ง energy แบบไม่มีใครฟังฉันเลย ไม่มีใครเข้าใจฉันเลยออกไปถูกไหมคะ แน่นอนนะสิ่งที่มันจะพบเจอมันก็จะเจอแต่คนแบบนั้นประเภทนั้น หวังว่า podcast นี้จะมีประโยชน์นะคะกับทั้งเหล่าวัยรุ่น รวมถึงเหล่าของ First Jobber หรือกระทั่งผู้ที่ทำงานมามากแล้ว แล้วก็ อยากที่จะรู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งที่คอย support คุณจริงๆ ในขณะเดียวกันก็อย่าลืม support คนอื่นด้วย อย่าลืม support ตัวเองด้วยนะคะ ไว้พบกันครั้งหน้านะคะกับ Kruprangcafe podcast วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ